ผมไม่เคยจะรู้ว่ารักแท้เป็นยังไง ไม่เคยมีใครไม่เคยมีคนเข้าใจ คำพูดใดๆก็บรรยายความรักไม่ได้ คิดว่าชีวิตนี้ก็คงไม่มีวันเข้าใจ พอมาวันนี้ผมได้เจอสิ่งนั้น ได้เจอกับคนที่ผมเคยได้วาดฝัน จะเป็นจะตายยังไง ผมก็ยังคงดื้อรั้น และก็เชื่อว่าสักวันเรานั้นก็คงได้รักกัน เธอจะมองฉันแค่เป็นใคร ตัวอะไรข้างในสายตา มองเธอไปไม่เคยมองมา ธรรมดาฉันก็รู้ตัวเข้าใจ
ก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้ดูและความน่ารักนะฮะที่จะเกิดขึ้นในเวทีนี้นะฮะระหว่างของน้องสิงโตทะเลนั่นเอง
ครับ
นะครับผมเวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีของเราเลย
ของเราครับผม
นะครับผมของต้ากับพี่วิทย์นั่นเองขอชื่อของมันได้ไหมฮะพี่วิทย์
สิงโตทะเลครับ
เออรู้ว่าสิงโตทะเล
ชื่อเวที
เวที Ska Paradise ครับผมนะ Ska Paradise
อ่าครับผม เพลงก็แน่นอนว่าจะเป็นเพลงสกาเรก
ครับ
Ska เรเก้ผสมกันนะครับ
เก้นะครับ นะครับส่วนน้องสิงโตทะเลเนี่ยก็น่าจะมาเป็นแดนเซอร์ให้เราเออ
สิงโตทะเลนี่
บางเพลง
เพราะว่า
เขาเต้นได้เขาเต้นได้ด้วยเหรอฮะ
บางเพลงบางเพลง
เขาเต้นได้ด้วย
เอาทำ B-boy ด้วยนะวันนั้นนะ
อ่า
ว่ายน้ำมาตรงนี้เลยแล้วก็ฟืดเอานี่
ครับผม ยกขา
คือ
มายกขาไปข้างหลังแล้วก็เอาเอาขา
ได้
อ๋อแบบไปช่วงหลังไม่แตะพื้นแล้วก็ทำได้เหรอ
เอามือใช่
ครับผม
เป็น B-boy B-boy
เขาทำได้แล้วเขามีโคโยตี้ด้วย
มีด้วยใช่ไหม
โคโยตี้สิงโตทะเลเนี่ยเต้นได้พริ้วมากเลยทีเดียวสุดยอดมากนะครับส่วนเวทีนี้ว่ากันไปแล้วก็ล่มลื่นมากนะฮะเวทีนี้เนี่ยสามารถจุคนได้กี่คนครับพี่วิทย์
ว่ากันไป ครับ ประมาณ สองพัน คนครับ
สองพันคนนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าก็เล่นสามรอบเหมือนเดิมนะครับสามสิบนาทีด้วยนะครับผมก็ดูกันไปแล้วสำหรับความสนุกสนานนะฮะเราก็เราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาดูเวทีนี้ด้วย
ครับ
เดี๋ยวเวทีนี้มีใครบ้างต้องนอกจากพี่วิทย์กับต้า
นะครับ โอ้โหเยอะแยะมากเลย
เยอะเป็นเวทีพูดได้ว่าเป็นเป็นเวทีที่ศิลปินเยอะที่สุดแล้ว
ครับ
มีพี่มีต้ามีโจ้มีแจ็คมีแต๊ปมี
ครับ กี
กีมีไมค์
ปุยฝ้ายอ่า
นิกกี้
ซีแนม
อ่าลูกตาล
อ่าพี่โด่ง พี่ไมค์ก็มานะครับผมอยากดูลีลาการแดนซ์ของแต่ละคนเนี่ยมาดูที่นี่ได้เลยสำหรับสิงโตทะเลเนี่ย
ครับ ครับ
วันนั้นเนี่ยต้าไม่ได้มามาดูการถ่ายทำสปอตมันเป็นยังไงบ้างครับพี่
ใช่ใช่ต้าไม่ได้มา ต้องบอกว่าน้องๆสิงโตทะเลน่ารักมากแล้วก็ฉลาด
ครับ อือฮึ
แล้วก็ คนสอนเนี่ยผู้คุมนี่เก่ง
ครับ
พอถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ย Puifai นี่นะแบบเดินไปขอจับมือสิงโตทะเลนะ
ขอลายเซ็นด้วยไหม
โอ้โหไม่ได้ขอลายเซ็นขอจับมือน่ารักมากแล้วยื่นจับมืออย่างเงี้ยแต่ว่าต้องระวังเพราะว่า
ครับ อ๋ออ๋อ
<laughs> เพราะว่าผู้คุมบอกว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่คุ้นเคยเนี่ยอาจจะมีการแบบแง่ง
ครับ อ๋
อะไร
ได้อะไรอย่าง
อ
เดี๋ยวหน้าตาออกจะน่ารักขนาด
เงี้ย
มัน
นี้พี่
ก็ก็ต้องเป็น
คือแทนที่จะตบมือเขาอาจจะไปตบหน้าเรา
กัดเหรอ อ๋ออ๋ออาจจะไม่กัดแต่
<laughs>
เออ
เขาอาจจะตบหน้าแทนใช่ไหม
ตบหน้าแทนถึงสำหรับเวทีนี้เนี่ยจะมีการเตรียมการที่ค่อนข้างพิเศษด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ก็คือเอ่ออย่างพวกฉากเวทีเงี้ยเราเราก็ต้องค่อยๆเอามาทีละชิ้นทีละสองชิ้นเพราะว่าเอ่อสิงโตทะเลเนี่ยน้องๆยังไม่คุ้นเคยเขาจะคุ้นเคยกับฉากเก่าๆของเขาที่เขาเคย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 เล่นเคยแสดงทุกวัน
ครับ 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 อ่าฮะ
แล้วก็ต้องพวกเราเนี่ยก็ต้องซ้อมมาให้เป๊ะด้วยแล้วก็เพื่อที่จะมาซ้อมพวกเขาอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ต้องสร้างความคุ้นเคยกัน
ดูยาก ดูยาก
อืมเดี๋ยวเขาจะงงใช่ไหม
ต้องยากใช่
นะครับผมดังนั้นเวทีนี้เนี่ยต้องเตรียมการนานเป็นพิเศษ
ใช่
แล้วก็คุ้มค่ามากๆที่จะมาดูด้วยอ่า แล้วก็สุดท้ายนะสำหรับเวทีสิงโตทะเลนี้นะครับ Ska Paradise นะครับเราก็มีเหมือนเดิม spot มาให้ดูกันด้วย
อือหือ
นะที่พี่วิทย์ที่ Puifai ไปถ่ายด้วยกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วอยากดูแล้วไปดูกันเลยครับ
Oh my girl you rock my world สั่นสะเทือน
ปิดท้ายท้ายปิดกันที่เวทีของหนุ่มวิทย์และนายต้าของเรากัน กับเวที Ska Paradise ซึ่งงานนี้ขอบอกเลยว่า dance กันไฟแลบทั้งคนและสิงโตทะเลเลยทีเดียว
พอนาทีที่พบเธอ ซึมสนิทต้องขอมอบใจเธอมีกระแสไฟเธอเดิน
มองเลยสิงโตทะเลไปนิดเห็นนายแต๊บ AF ห้า กำลังเริงร่ากับสคริปต์ที่ตัวเองกำลังซ้อมอยู่
Ska paradise ครับ
นี่ขนาดแค่สดพูดนะเนี่ยยังใส่อารมณ์ได้มันขนาดนี้ ถ้าได้ร้องเพลงบนเวที Ska Paradise จริงๆ แล้วก็เชื่อเลยว่าต้องมันทวีคูณแบบสุดๆ แน่นอน
ร้ายก็เธอน่ะร้ายเล่นเป็นคนร้ายมาจับมาลูกความคิด
ครับผมก็นี่นะครับผมก็กำลังจะมาถ่าย spot กันนะครับที่ เวที Ska Paradise นะครับเวลาที่ผมถ่ายอยู่นะครับสิงโตทะเลของเวที Ska Paradise เนี่ยก็จะกระโดดลอดห่วงฟุบอย่างนี้ แล้วก็ของพี่ Puifai นะครับก็จะเป็น สิงโตทะเลเนี่ยว่ายน้ำลงมาแล้วก็มาเกยแล้วก็มาทำท่าแบบ b-boy งั้นเบรกแดนอยู่ข้างหน้าตรงนี้แล้วพี่ Puifai ก็ยืนถ่ายอยู่อย่างนี้ครับก็เจ๋งมากเลยครับผมดูแล้วก็สนุกมากสิงโตทะเลน่ารักมากครับทุกตัวเลยทั้งสามตัวเลยครับผมเดี๋ยวไปดูสิงโตทะเลของพี่วิทย์กันดีกว่าครับว่าจะสนุกสนานขนาดไหนครับเขาจะมี ลูกเล่นแบบไหนมาเล่นกับพี่วิทย์ครับเดี๋ยวจะคอยดูกันครับว่าพี่วิทย์จะสนุกกับสิงโตทะเลของเขาขนาดไหนครับผม
ใจเราแพ้ได้อุณหภูมิในร่างกายมันทะยานขึ้นสูงใจความดันไม่สมดุลอัดสุดที่จนแทบแตกโอ้ย
สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับกับเวที Ska Paradise นะคะ ที่จะมีเสียงดนตรีสนุกๆที่มอบให้กับทุกคนนะคะ ก็ลองมาดูค่ะ ในดนตรีแปลกใหม่ แล้วก็การโชว์แบบรูปแบบใหม่ๆจากฝ้ายแล้วก็เพื่อนๆ เอ เอฟ นะคะ ลองติดตามชมกันได้ค่ะ
สนิทสนมผมไม่ใช่ขนมที่จะมาชิมกันฟรีๆ Oh my girl you rock my world สั่นสะเทือนหัวใจ
เอาละครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเราก็พามาทัวร์ละ
ครับผม
ครับ
นิดหน่อยนะฮะ เป็นน้ำจิ้มนะครับสำหรับกรุงศรี เอ เอฟ Funtasia ตอน Cooling the World ของเรา
ครับ
ครับผม
นะทั้งเวทีช้างเวทีคาวบอยเวทีสิงโตทะเลนะฮะ ส่วนตอนนี้ข้างหลังเราเนี่ยจะเป็นสัตว์ผสมทั้งสองอย่างระหว่างช้างกับสิงโตทะเล
อะไร อ๋อ
นะฮะมัน
สายพันธุ์ผสม
ตัวเบ้อเร่อเลย มันคือวอลรัสนะฮะหรือเรียกว่าว่าช้างทะเลนั่นเองนะครับผมน่ารักมากมันว่ายได้ด้วยนะ
วอรัส โอ้โห เว้ยตัวนี้เขี้ยวยาวถึง
นะครับ หนึ่งเมตรได้เลย
หนึ่งเมตรได้ถ้าโตเต็มที่นะ
ถ้าโตเต็มที่ถ้าโตเต็มที่ยาว
ใช่แล้วครับผม
โอ้ครับ
มาก
อันนี้ยังเป็น baby วอลรัสอยู่นะฮะ ก็เอางี้แล้วกันนะฮะให้ฝากหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่สนใจ
ครับ
อ่า
ได้เลยครับ
ครับ
นะครับผมพลาดไม่ได้นะครับ กรุงศรี เอ เอฟ Fantasia นะครับ ตอน Cooling the World นะครับ หรือว่ารณรงค์ลดโลกร้อนนั่นเองนะครับผมเปิดทำการแสดง
ครับ
สิบสี่ นะครับผมธันวาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
ในเวลา สิบโมงถึง หกโมงเย็นนี้นะครับ แล้วจองบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผม
ครับผม
ครับถ้าใครอยากจัดโปรแกรมสนุกๆนะครับก็เข้าไปเลือกชมที่นั่งได้ที่ Fast Track Register นะครับ
อันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเพราะว่าถ้าใครเข้าไปจองเนี่ยสามารถไปจองคิวที่นั่งไว้ได้เลย
ใช่แล้ว
อ๋อไม่ต้องต่อคิว
ไม่ต้องต่อคิวเลยคือ
อ่าครับ
ต้อง
จัดโปรแกรมของตัวเองไว้ล่วงหน้าได้นะครับ
สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียน Fast Track Register เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม จากนั้นพิมพ์หมายเลข Reference Number เลือกดูตารางการแสดงทั้ง หก เวที ระบุรอบการแสดงที่ต้องการชม คุณสามารถชมการแสดงของนักล่าฝันได้สูงสุด เจ็ด การแสดง ในแต่ละรอบการแสดงท่านเลือกได้เพียงหนึ่งเวทีเท่านั้น ในแต่ละเวทีท่านสามารถเลือกได้สูงสุด สอง รอบการแสดงเท่านั้น หลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วต้องปริ้นรายละเอียดการลงทะเบียน เพื่อนำมาแสดงหน้าเวทีคู่กับบัตรพลาสติก เพียงแค่นี้คุณก็จะได้เข้าชมเวทีต่างๆ โดยไม่ต้องต่อคิวเข้าชมแล้วล่ะค่ะ
นอกจากจะสามารถมาดูเหล่าบรรดา เอ เอฟ แล้วก็เหล่าบรรดาสัตว์ที่เล่น
สัตว์น่ารัก
ในโชว์ต่างๆด้วยกันนะยังสามารถเข้าไปชมในสวนสัตว์เปิดของเขาได้
อ๋อซาฟารี
ได้
Safari Park นั่นเองนะครับผม
พาร์คอ๋อเที่ยวชมได้ทั้งวันเลย
นะครับ
นะครับ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องรณรงค์กันหน่อยสำหรับเรื่องโลกร้อน
อืมอืม
ร้อนนะฮะ
ครับ
นะครับฝากกันหน่อยดีกว่าฮะแต่ละคนว่ามีวิธีการลดโลกร้อนกันยังไงบ้าง
ก็อยากจะให้เปิดแอร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ องศาแล้วก็ถ้าออกจากบ้านเนี่ยปิดทีวีแล้วกรุณาถอดปลั๊กด้วยเพราะว่า
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดคุณยังเสียบปลั๊กอยู่เนี่ยไฟฟ้ามันก็จะไหลเวียนอยู่
ครับ
อยู่ตลอดก็จะเปลืองไฟนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
อืมเป็นอีกหนึ่งวิธีใช่ไหม
ครับผม
ใช่
วิธีของผมนะครับนั่นก็คือปัจจุบันเนี่ยทุกๆบ้านทุกเรือนเนี่ยต้องมีการใช้แอร์ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะทำให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนี่ย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราควรจะปลูกต้นไม้ไว้ที่หน้าบ้านหรือสวนหน้าบ้านของเราครับ
อ่า ครับ
นะเพื่อเป็นการที่ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยเขาจะดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้หนึ่งตันตลอดชีวิตของเขาครับ
ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีครับลดโลกร้อนครับ
ดีมากๆด้วยนะฮะแล้วก็เป็นโครงการระยะยาวไป
ครับ
ครับ
นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะนะฮะถ้ามาดูกรุงศรี เอ เอฟ Fantasia ตอน Cooling the World ของเรานะฮะเราก็จะมีวิธีการดีๆเนี่ยสามารถจะเอาไปบ่งบอกทุกคนได้นะครับแล้วก็ใครที่มาที่นี่ก็จะได้รับข้อคิดดีๆวิธีการดีๆในการลดโลกร้อนไปได้
ครับ
ถูก
นะครับก็ติดตามแล้วกันนะครับส่วนวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณพี่ออฟแล้วก็พี่วิทย์มากๆนะครับขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณนะครับธนาคารกรุงศรีอยุธยาคิดให้ชีวิตสบายนะครับ Safari World แห่งนี้นะครับผมแล้วก็ทุกคนที่จะมาร่วมกันลดภาวะโลกร้อนในวันนี้ด้วยนะครับผมวันนี้พวกเราสามคนต้องสวัสดีแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ทุกคนเนี่ยที่มาเวทีต้องเตรียมความพร้อมอะไรมาบ้างฮะ
ครับ เตรียมเตรียมความพร้อมนี่ท่าแรกเลยคือท่าตบมือเลย
ถ้าตบมือ
ท่าตบมือต้องให้ให้เหมาะกับเป็นแมวน้ำฮะ ต้องอย่างนี้ฮะ
ยังไงครับ อ๋อเป็นท่านี้ใช่ไหม
เออหรือหรือจะอย่างนี้ก็ได้ฮะตามตามแต่ใจจะไขว่คว้านะฮะ
น่ารัก
ก็คือเอาเอาขวดเนี่ยแหละที่เขาทำมาจากขี้ผึ้งอะไรอย่างงี้เป็นนะใช้เทคนิคการแสดงฟาดหัว
อ้าว ไม่ใช่แก้วจริงเหรอ
อย่า เป็นใช้เทคนิคไงเทคนิคอะไรก็ฟาดกันไปตอนแรกก็ขอโทษพี่เขาเพราะว่ากลัวพี่เขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ๋อ ครับ
หยิบขวดผิด
ขวดผิดใช่พี่เขาหัวแตกเลือดซิม
<laughs> ไม่ใช่ครับพี่เดี๋ยวคนดูเขาจะแล้ววันนี้นะครับผมก็ได้รู้ว่าพี่ๆสาวๆของผมเนี่ยซาดิสครับเพราะว่าพี่ลี่ก็พี่ลี่ก็แซ่ครับพี่แคทก็มีขวดพี่บูน่าก็ยิงปืน
อ๋อ มีขวด อืม
สงสัยผมจะอยู่เวทีนี้ได้อย่างไม่สงบสุขแล้ว
อยู่ได้จ้าอยู่ได้รับรองพวกพี่จะดูแลเป็นอย่างดี
อยู่ได้ค่ะน้องๆอยู่ได้เสมอ